สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาที่แสนจะถูกและรวดเร็วอยู่ผมขอแนะนำที่นี่เลย ขั้นเทพร้านบริการเติมเกมมือถือนี่โคตรจะถูก และยิ่งไปกว่านั้นตอนนี้ทางร้านได้มีแพ็คโปรโมชั่นสุดพิเศษนั่นก็คือ หก คูปองในราคาเพียง สิบแปด บาทเท่านั้น คุ้มขนาดนี้จะมัวรออะไรอยู่ล่ะ ไปเติมเลยที่ขั้นเทพ ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนะครับ แล้วก็อย่าลืมบอกว่ามาจากช่องSuaNoy Channel เพื่อที่เขาจะได้เป็นสปอนเซอร์ให้ช่องเราไปนานๆนะ เอาละครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่หลงเข้าดูกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องSuaNoy Channel กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับในวันนี้เราก็อยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest นั่นเองนะครับก็หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะไม่ได้ลงคลิปเกม One Punch Man The Strongest เลยนะครับพอดีว่าช่วงที่ผ่านมาผมไม่ค่อยว่างนะครับก็เลยเอาเป็นคลิป ดองเกมอื่นๆลงไปก่อนนะครับช่วงนี้พอดีว่าเป็นช่วงสอบของผมนะครับ สองถึงสาม อาทิตย์นี้นะครับก็เลยอาจจะลงคลิปได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับแล้วก็เกมเนี่ยก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะครับตอนนี้ก็เลยทำให้พลังเราไปค่อนข้างช้านะครับซึ่งวันนี้ก็มีโอกาสได้เข้ามาอัดคลิปกันนะครับก็มีกิจกรรมใหม่มาพอดีเลยใช่ไหมก็คือเป็นกิจกรรมนี้นะครับร้านทำเค้กเนาะซึ่งก็เป็นกิจกรรมคล้ายๆกับร้านทำเค้กของ ตัวละครกระบองเหล็กใช่ไหมที่ผมเคยทำคลิปไปเนาะซึ่งคิดว่า น่าจะเล่นคล้ายๆกันน่าจะไม่คล้ายๆหรอกน่าจะเหมือนกันนะครับก็เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะว่ามันมีแจกอะไรกันบ้างนะครับแล้วก็เดี๋ยวก่อนอื่นเรามาดูกันที่อันดับก่อนไหมว่าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับก็อันดับผมนี่คือล่วงไปหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเลยนะครับคือไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะมันช่วงช่วงสอบแล้วอย่างที่ว่ากันไปนะครับคือต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับแล้วก็แอบ spoil นิดนึงนะครับว่าต้นต้นปีหน้าเราจะมีการไปลงเซิร์ฟเวอร์ใหม่กันแล้วก็จะมาเล่นเป็นสายเติมแบบเบิ่มเบิ่มเหมือนที่ทุกคนอยากจะดูกันนะครับก็แอบ spoil ไว้นิดนึงแล้วกันนะครับเผื่อใครแบบ เอออยากเห็นผมเล่นแบบเติมเบิ่มเบิ่มนะครับพอดีว่าเซิร์ฟนี้นี่คือ เลเวลเราตามคนอื่นไม่ค่อยทันแล้วนะครับแล้วก็ผมเนี่ยไม่ค่อยมีเวลาเล่นด้วยนะทำให้มันแบบจะมาเติมอัดตอนนี้ก็ไม่ค่อยคุ้มแล้วนะครับก็เลยเล่นแบบเน้นสนุกตามชื่อคอนเทนต์เราไปเลยก็แล้วกันนะครับก็นี่เลยนะพลังนี่คือตามไม่ทันนะที่หนึ่งคือคุณซันนี่หลิวล่อไปสิบเจ็ดล้านแล้วนะครับรองแล้วก็เป็นพี่ทูนะสิบสี่ล้านคุณลินสิบสามล้านนะคือพลังนี่คือแบบ เบิ่มเบิ่มกันทุกคนเลยนะครับแล้วก็ผ่านด่านล่อไปสามร้อยกว่าเลยนะตัวละครก็แปดสิบห้าแล้วนะครับคือเซิร์ฟเวอร์ตอนเนี้ยคนก็เติมกันค่อนข้างเยอะเลยนะสำหรับเซิร์ฟเวอร์ที่หกร้อยหกสิบหกเนาะซึ่งเราก็ยังคงเล่นเหมือนเดิมนะครับแต่แค่ว่าเราจะไปเติมเซิร์ฟเวอร์ใหม่กันเนาะซึ่งก็จะเปิดช่วงต้นปีหน้านะที่จะไปเนาะก็เดี๋ยวจะไปแล้วก็เติมเล่นเกียร์โลเลยนะเพราะเกียร์โลน่าจะมาช่วงมกราปีหน้าเนาะก็ใครอยากเล่นด้วยกันหรือใครอยากเห็นผมกลับไปเป็นสุลต่านเหมือนเดิมก็ตามกันไปได้นะครับเนาะ ส่วนคิวก็อยู่ที่สามแล้วนะครับตอนนี้เป็นกิวของคุณลินเนาะอาบีสนะครับก็พลังห่างจากกิวของพี่โปเต้อยู่ราวๆประมาณยี่สิบ สอง ยี่สิบสาม ล้านประมาณนั้นนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับเรื่องอันดับนะส่วนตัวละครในทีมก็เหมือนเดิมเลยนะครับ ยังไม่ได้ปั้นตัวละครขึ้นมาเพิ่มนะครับ พอดีว่าตอนนี้ผมยังขาด quest อยู่หนึ่ง quest นะครับ ซึ่งจะเป็น quest ของกาโร่เนาะซึ่งเดี๋ยวเราไปทำกันในช่วงสัปดาห์ที่สี่ก็ได้นะ เพราะว่า quest เนี้ยมันเป็นการสู้ราชาเนาะซึ่งผมยังไม่ได้ทำนะครับ พอดีว่าผมไปนั่งฟาร์มพวกแบบ เศษเอ่อทักษะให้กับเจ้าตัวละครด้วงอยู่นะครับ พอดีว่าทรัพยากรเรามันไม่ค่อยเยอะเนาะเราไม่ได้เป็นสายเติมแบบที่ผ่านมาแล้วนะครับ ก็เลยทำให้มันค่อนข้างจะแบบยากจนข้นแค้นนะครับ คือพลังก็เลยจะไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ประกอบกับไม่มีเวลาเล่นด้วยเนาะเออ ซึ่งก็ไว้เดี๋ยวทำ quest ครบเราก็จะมาเลือกตัวละครกันนะครับ คือมีตัวละครที่ผมอยากเล่นอยู่นะครับ คืออยากเล่นเมลสกาดนะ เอาจริงๆ แต่ว่าเดี๋ยวยังไงผมลองคิดดูอีกทีนึงก่อนละกันนะ ว่าจะทำเมลสกาดเนี่ยเอามาเล่นทีมชุบ หรือจะไปทำกาโร่เอาไว้รอกาโร่ ยู อาร์ ดี นะครับ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันในกิจกรรมร้านทำเค้กหน่อยละกันนะครับ ก็เป็นเหมือนตารางมีโกใช่ไหมก็คือจะเป็นตารางเท่าไหร่นะห้าคูณห้านะครับ ก็ประมาณห้าเอ่อยี่สิบห้าช่องเนาะใช่ไหมถูกไหมเนี่ยสิบ ยี่สิบโอเคยี่สิบห้าช่อง นะครับ ก็จะมีของรางวัลประมาณนี้เลยนะครับ ก็มีเป็นตั๋ว supply ห้าใบนะครับ มีเป็นตั๋ว supply เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ <coughs> เป็นเหมือนชิปใช่ไหมตั๋ว supply ชิปเนาะซึ่งผมไม่รู้ว่าชื่อมันชื่อว่าอะไรนะพอดีว่า เราหายไปนานเนาะแล้วก็มีเพชรห้าร้อยนะครับแถวที่สามแถวที่สี่เป็นตั๋ว supply เสบียงครับแถวที่ห้าเป็นตั๋วอัพดาวเนาะส่วนแถวทะแยงตรงนี้นะเป็นแถวที่หกก็จะเป็นที่สุ่มเศษสากล ยู อาร์ นะเออเสียดายไม่ใช่เป็นที่เลือกนะอันนี้ก็น่าจะเป็นสุ่มมีสุ่มสิบกล่องนะครับแล้วก็จะมี การอัพดาวสิบนะครับ เอ่ออันนี้ supply น่าจะเป็น supply เอ่อตัวม่วงเอ้ยดาวม่วงใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะแล้วก็มีเพชรห้าร้อยนะครับอันนี้ supply กลยุทธ์นะครับไม่พวกการ์ดต่างๆนั่นแหละแล้วเราก็จะมี supply อันนี้นะเป็น supply วิจัยแล้วก็รวมๆกัน รู้สึกว่าเหมือนจะแจกน้อยกว่าเจ้าตัวละครกระบองเหล็ก ยู อาร์ ในเซิร์ฟเวอร์ที่ผมเล่นมารอบก่อนเนาะส่วนของถ้าเกิดทำครบแถวนะครับก็ทำได้หนึ่งแถวจะได้ตั๋วแดงไปสองใบนะครับสองแถวได้เป็นตั๋วม่วงสองใบนะครับสามแถวตั๋วอาวุธสองใบสี่แถวเป็นอันนี้เป็นสุ่มใช่อุ้ยเลือกด้วยนะ เป็นเลือกกลยุทธ์สีทองนะครับตรงนี้ก็เป็นของฮีโร่เหรอในตำแหน่งที่ต้องการหนึ่งใบแล้วก็ให้กันไปทั้งหมดห้าอันเลยนะอุ้ยถือว่าแจกเยอะอยู่นะเนี่ย แล้วก็จะมีเป็นเอ่อเป็นเหมือนแฟลชไดรฟ์นะครับเอาไว้ดัดแปลง status ของ skill การ์ด buff แดงนะครับอันนี้ก็ค่อนข้างดีนะแล้วก็จะมีเป็นนี่เลยนะครับเป็นคริสตัลมายาหนึ่งร้อยอัน เออโคตรดีนะครับตัวนี้คือดีมากนะครับแต่ติดอย่างเดียวคือมันเยอะพอสมควรนะสิบสองแถวเนี่ย อันนี้เท่าไหร่อันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าเนาะหกเจ็ดแปดเก้าสิบอันนี้ก็จะเป็นสิบเอ็ดแล้วก็สิบสองอ่ะก็คือต้องทำให้ครบทั้งหมดนั่นเองเนาะ ส่วน quest ก็มีให้เราทำเหมือนกับเอ่อกระบองเหล็กเลยนะครับก็จะได้เป็นพวกนมมาแล้วก็มีทำภารกิจเป็นภารกิจรายวันนะครับก็จะได้นม จาก quest เนี่ยทั้งหมดห้ากล่องนะครับแล้วก็จะได้จากช็อกโกแลตเนี่ยเอ่อเป็นเค้กช็อกโกแลตเนาะหรือว่าเค้กก้อนเล็กเนี่ยทั้งหมดสิบเอ่อไม่ใช่สิบสิทั้งหมดห้าสิบอันสามอันก็ร้อยห้าสิบนะครับตรงนี้เนาะ แล้วก็จะมีเป็นแพ็คเติมเงินให้เราด้วยนะซึ่งแต่ละวันก็จะได้นมหนึ่งกล่องนะครับรวมกับใน quest ก็จะเป็นวันละหกกล่องนะครับถ้าเกิดใครไม่ได้เติมเนาะ นี่มีอันนี้ให้เราซื้อด้วยนะเป็นซื้อสามสิบแพ็คนะครับก็สามร้อยหกสิบแบงค์นะครับก็จะได้นมสามสิบกล่องเค้กก็เลข หนึ่งพันห้าร้อย นะครับตรงนี้เราก็จะมีพวกซื้อจำกัดรายวันนะครับซึ่งเป็นแบบเกี่ยวกับเศษของพิกก๊อตด้วยนะเพราะว่าในร้านค้าที่เขาให้เราอ่าแลกเนี่ยจะมีเศษพิกก๊อตกับซุยริวลงไปด้วยนะครับก็จะมีอัญมณีต่อสู้ด้วยนะเอออันนี้เอาไว้ใส่ให้กับเอ่อจำไม่ได้แล้วเขาเรียกว่าอะไรนะ ในตรงตรงรูนปะอ่าเป็นอัญมณีของรูนทองนะครับซึ่งผมก็ ไม่ได้ทำนะครับพอดีเราไม่ได้เติมเออเสียดายอยู่นะครับถ้าเกิดเป็นเมื่อก่อนนี่คือคงจะเติมไปแล้วนะ ประมาณนี้นะครับสำหรับเอ่ออัญมณีนะก็แจกอยู่เม็ดเดียวนะเป็นอัญมณีเพิ่มลด damage ลานประลอง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ stat พื้นฐานเนาะตรงนี้ ส่วนก็จะมีอันนี้เพิ่มด้วยอ่าเป็นที่เลือกรับกลยุทธ์สีส้มนะครับทั้งหมดแปดอันนะก็คือแลกได้สองครั้งเองนะครั้งละแปดนะก็ใช้ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับตรงนี้แล้วก็จะมีพวก เอ่อตราเฉพาะนะครับตรงนี้เป็นให้เราเลือกได้หนึ่งอันนะใช้ แปดพัน เนาะ แต่รู้สึกว่าของรอบนี้นี่คือจะให้น้อยพอสมควรอยู่นะคือรอบก่อนที่มาเป็นกระบองเหล็กเนาะซึ่งมันให้กันค่อนข้างเยอะเลยนะครับแต่ว่ารอบนี้นี่คือน่าจะเน้นเป็นพวกกลยุทธ์สีส้มนะพวกกลยุทธ์สีส้มนี่คือถ้าเกิดรวมแรกด้วยก็อันนี้แปดใช่ไหมแล้วก็มีในนี้อีกนะเป็นสิบสามเลยนะเออแล้วก็มีให้เราเติมเหมือนเดิมนะเป็นการ์ดอวยพรนะครับก็คือเป็น login ใช่ไหม login ต่อเนื่องเจ็ดวันเนาะก็สามร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับตรงนี้ก็จะได้รับเป็นพวกเค้กต่างๆนะทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับแล้วก็เพชรอีกเจ็ดร้อยเม็ดเนาะส่วนบัตรพรีเมียมนะหกร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับจะได้รับ เค้กเนี่ยเพิ่มขึ้นจากตอนแรกเป็นเท่าไหร่ตอนแรก หนึ่งพันสี่ร้อย นี่คือจะได้เป็น สองพันแปดร้อย นะครับซึ่งเติมสองแพ็คนี้ก็ประมาณ เก้าร้อยกว่าบาทแต่ถ้าคนเติมผ่านร้านขั้นเทพก็จะตกอยู่ที่แค่หกร้อยเท่านั้นเองนะเออเท่าที่ผมลองดูนะเผื่อถูกกว่านั้นอีกเนาะ ก็ถ้าเกิดได้มาก็จะเป็นเท่าไหร่นะเป็น สี่พันสองร้อย แล้วก็รวมจากพวกกิจกรรมด้วยก็คิดว่าน่าจะแลกพวกนี้ได้ น่าจะครบปะเออน่าจะครบอยู่นะสำหรับแถวบนเนี่ยทั้งหมดทุกอันเนี่ยคิดว่าน่าจะครบแล้วเดี๋ยวยังไงต้องไปนั่งคิดดูอีกทีนึงก่อนนะครับว่ามันจะครบจริงหรือเปล่าเนาะส่วนกล่องนมก็เนี่ยเอามาจุดประกายได้นะครับนี่ก็จะได้เป็นเค้กมาแบบนี้เลยนะครับก็ใช้ไปปึ๊บนี่ก็จะมีพวกบิสกิตมีอะไรอย่างงี้มาให้เรานะครับนี่จุดไป นะครับซึ่งไอ้พวกนี้น่าจะย้ายไม่ได้นะเออย้ายไม่ได้นะครับก็ต้องสุ่มให้มันครบทุกแถวนะครับเพื่อที่จะเราจะได้รับของรางวัลไปเนาะก็จะเป็น เหมือนกระบองเหล็กเลย <laughs> ตอนแรกผมคิดว่าจะมีอะไรเปลี่ยนไปนะแต่ว่าเหมือนกันเด๊ะเออเหมือนแบบไม่มีเปลี่ยนเลยนะครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆที่อัปเดตเข้ามานะครับก็ถือว่าดีพอสมควรนะเราเพิ่งไม่ใช่เราสิผมเพิ่งได้มีโอกาสเข้ามาในเกมจริงๆก็เข้าทุกวันแหละนะครับแต่ว่าไม่ค่อยมีแบบบางวันก็อาจจะไม่ได้เข้านะแต่แบบเข้ามานิดๆหน่อยๆแล้วไม่ค่อยได้เล่นนะครับบางวันก็เข้ามาเล่น พอสมควรนะซึ่งวันนี้ก็ได้เข้ามา เล่น ไอ ดี นี้นะครับแล้วก็ มีกิจกรรมเข้ามาพอดีก็ถือว่าดีเออดีนะที่เกมเขายังมีกิจกรรมมาให้เราเล่นนะครับซึ่ง ก็มีกิจกรรมแบบพวกวอลกิลด้วยนะเออตอนนี้ก็คือยังไม่ได้ดูเลยว่าใครเจอใครบ้างนะครับเสียดายนะ ตอนแรกว่าจะทำคลิปเกี่ยวกับวอลกิลอยู่แต่ว่าพอดีว่าตรงกับช่วงสอบนะครับช่วงนี้ก็เลยจะลงคลิปกันน้อยหน่อยนะครับต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับเนาะยังไงวันนี้ก็มีประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับก็ยังไงใครที่ยังไม่มีร้านเติมเกม One Punch Man The Strongest อยู่ก็ขอแนะนำที่ร้านขั้นเทพเลยนะครับเติมถูกเติมเร็วปลอดภัยไร้ซึ่ง refund ต้องที่ร้านขั้นเทพเท่านั้นนะครับทุกคนก็อย่าลืมไปใช้บริการด้วยนะครับลิงก์อยู่ด้านล่าง description เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีโดยประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ